ชาวสวนยางช็อก ราคาตกมา แปด ปี พอราคากำลังจะดี ภาษีที่ดินก็ต้องเสีย สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องเกษตรกร ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JURAPORN LET'S GO วันนี้จะมานำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของยางพารานะคะ ช็อก กรมปกครองส่วนท้องถิ่น ยันปลูกยางขั้นต่ำ แปดสิบ ต้นต่อไร่ ต้องเสียภาษีที่ดิน กระทบเกษตรกร จ่ายภาษีบาน ระบุสวนยาง ยี่สิบเอ็ด ล้านไร่ ยังไม่รู้เรื่อง สมาคมสหพันธ์ชาวสวนยาง เตรียมยื่นเรื่องศาลปกครองกลาง เปิดไต่สวนฉุกเฉิน ระบุขัด พรบการยาง หวั่นเติมเชื้อไฟ ราคายางตกต่ำ จากกรณีสมาคมสหพันธ์ชาวสวนยางแห่งประเทศไทย ได้ส่งหนังสือ เรื่องขอให้พิจารณาการปรับอัตราขั้นต่ำของการประกอบการเกษตรพืชยางพารา ตามประกาศกระทรวงการคลังและกระทรวงมหาดไทย เรื่องหลักเกณฑ์การใช้ประโยชน์ในการประกอบเกษตรกรรม ฉบับที่สอง ลงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรื่องขอทบทวนการคิดอัตราการจ่ายภาษีที่ดินขั้นต่ำในส่วนของการปลูกยาง จากอัตราขั้นต่ำ แปดสิบ ต้นต่อไร่ เป็น ยี่สิบห้า ต้นต่อไร่ เนื่องจากข้อเท็จจริง การปลูกยางโดยเฉลี่ยจะอยู่ที่ หกสิบห้า ต้นต่อไร่ และจนถึงระยะเวลาที่ได้ผลผลิต เจ็ด ปี จะต้องมีต้นยางตาย เหลือเพียง ห้าสิบ ต้นต่อไร่ ขัดกับพระราชบัญญัติพรบ การยางแห่งประเทศไทย พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ได้กำหนดคำจำกัดความคำว่าสวนยาง โดยเฉลี่ยต้องปลูกยางไม่น้อยกว่าไร่ละ ยี่สิบห้า ต้นเท่านั้น ล่าสุดเรื่องนี้มีความคืบหน้าดังนี้นะคะ นายอุทัย สอนหลักทรัพย์ นายกสมาคมสหพันธ์ชาวสวนยางแห่งประเทศไทย และผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการนโยบายยางธรรมชาติ หรือกนย.
ได้เปิดเผยว่า ได้รับหนังสือจากนายพงศักดิ์ กวีนันทชัย ผู้อำนวยการสำนักบริหารการคลังท้องถิ่น บริหารราชการแทนอธิบดี กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย ตอบกลับมาว่า ก่อนหน้านี้จะประกาศเป็นกฎหมาย ทางสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง สสค ได้เคยจัดให้มีการประชุมหารือ ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ประกอบไปด้วย กรมส่งเสริมการเกษตร สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร การยางแห่งประเทศไทย กยท และกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น เพื่อพิจารณาหารือในเรื่องดังกล่าว เมื่อวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ความคิดเห็นในเบื้องต้นว่า การกำหนดจำนวนต้นยางพารา ยี่สิบห้า ต้นต่อไร่ ตามพรบการยาง มิได้หมายความว่าเกษตรกรจะต้องเริ่มต้นปลูกยางพาราจำนวน ยี่สิบห้า ต้นต่อไร่ โดยระยะปลูกยางพาราที่เหมาะสมจะอยู่ที่ สามคูณเจ็ด เมตร หรือประมาณ เจ็ดสิบหก ต้นต่อไร่ ซึ่งเป็นระยะปลูกที่กรมวิชาการเกษตรกำหนดไว้เพื่อให้ต้นยางพารามีพื้นที่เหมาะสมในการเจริญเติบโต โดยการปลูกยางพาราจะไม่มีการตัดสางหรือตัดขยายระยะเพื่อลดจำนวนต้นเหมือนการปลูกไม้ป่า ประกอบกับปัจจุบันร้อยละ แปดสิบถึงเก้าสิบ ของจำนวนเกษตรกรทั้งหมด มีการปลูกยางพาราในอัตราประมาณ เจ็ดสิบหก ต้นต่อไร่ ซึ่งเป็นจำนวนต้นยางพาราที่ให้ผลผลิตน้ำยางลดลง ทั้งนี้ตามคู่มือการขึ้นทะเบียนเพื่อปรับปรุงทะเบียนเกษตรกร ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้กำหนดอัตราแปลงไม้ผลยืนต้น ต่อเนื้อที่เพาะปลูกหนึ่งไร่ ของการปลูกยางพาราไว้ที่ แปดสิบ ต้นต่อไร่ ซึ่งเป็นการปัดตัวเลขให้เป็นจำนวนเต็มสิบ เพื่อให้ง่ายต่อการรับรู้ของเกษตรกร และเป็นจำนวนเฉลี่ยของการปลูกยางพาราแต่ละสายพันธุ์ รวมทั้งมีข้อสังเกตเพิ่มเติมว่า อัตราขั้นต่ำของการประกอบการเกษตรต่อไร่ของพืชชนิดอื่นในบัญชีแนบท้ายกอไก่ของประกาศ อ้างอิงมาจากอัตราแปลงไม้ผลและไม้ยืนต้นต่อเนื้อที่เพาะปลูกหนึ่งไร่ ตามคู่มือการขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกร โดยไม่ได้มีการพิจารณาหักอัตราการตายของพืชชนิดนั้นออก ดังนั้นหากมีการกำหนดอัตราขั้นต่ำของการประกอบการเกษตรต่อไร่ของการปลูกพืชยางพารา โดยหักด้วยอัตราการตายของต้นยางพารา อาจเกิดความลักลั่นกับพืชชนิดอื่น ซึ่งจากผลการประชุมหารือในเรื่องดังกล่าวนี้ จึงได้ข้อสรุปว่าให้คงอัตราขั้นต่ำของการประกอบการเกษตรต่อไร่ของการปลูกยางพาราจำนวน แปดสิบ ต้นต่อไร่ ดังปรากฏตามประกาศกระทรวงการคลังและกระทรวงมหาดไทย พอเห็นหนังสือตอบกลับแล้วก็ตกใจ เพราะตอนนี้เกษตรกรยางพาราทั้งประเทศ พื้นที่กว่า ยี่สิบเอ็ด ล้านไร่ ยังไม่รู้เรื่องเลย ส่วนเจ้าของที่ดินก็ต้องหักกับผู้เช่าที่เป็นเกษตรกร ซึ่งจะเริ่มเก็บภาษีสิ้นปีนี้แล้ว เกษตรกรไม่เคยเสียภาษี ครั้งนี้แหละจะโดนแล้ว และในอัตราที่สูงด้วย เพราะไม่จัดว่าเป็นพื้นที่เกษตรกรรม แล้วหากโดน เชื่อว่าจะทำให้เกิดม็อบชุมชน ยืดเยื้อแน่นอน หลังจากที่โดนเก็บภาษีแล้ว เหมือนมาซ้ำเติมกันในช่วงราคายางตกต่ำ นายอุทัยยังกล่าวอีกว่า จากเงินคงคลังของรัฐบาลมีน้อย อาจเป็นแรงกระตุ้นให้เก็บภาษีจากเกษตรกร อย่างไรก็ดีจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้การเก็บภาษีสวนยางอยู่ที่ ยี่สิบห้า ต้นต่อไร่ ซึ่งถือเป็นภาษีเกษตรกรรม แต่ระเบียบที่ออกมาไปขัดกับพรบการยาง ดังนั้นจะไม่ยอมเด็ดขาด ทั้งนี้จะไปยื่นฟ้องต่อศาลปกครองกลาง เพื่อให้พิจารณาตัดสินว่า ระเบียบของกระทรวงมหาดไทยและกระทรวงการคลัง ขัดต่อพรบการยางหรือไม่ และจะขอให้ชะลอเรื่องเอาไว้ชั่วคราว จนกว่าศาลจะมีคำตัดสินออกมา อันหนึ่ง กระทรวงการคลังและกระทรวงมหาดไทยได้ออกประกาศเรื่องหลักเกณฑ์การใช้ประโยชน์ที่ดินในการประกอบเกษตรกรรม ซึ่งในบัญชีแนบท้ายประกาศกำหนดชนิดพืช ยางพารา มีอัตราขั้นต่ำของการประกอบการเกษตรต่อไร่ไว้ แปดสิบ ต้นต่อไร่ จะเสียภาษีในอัตราไม่เกินร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่งห้า ของฐานภาษี อัตราต่ำสุด หากมีข้อมูลข่าวสารอะไรดีๆ ทางช่อง JURAPORN Let's GO จะมานำเสนอ เล่าข่าวแบ่งปัน ให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกร ท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ให้ได้รับชมรับฟังกันต่อไปนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชม และขอขอบพระคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปข้อมูลข่าวสารดีๆ ด้วยนะคะ